ระดับ CEO เนาะ CEO ขี้เกียจ โอ้โห
โอ้โห คือตัวนี้
คือ
ได้อยู่ตัวนี้ แม่นบ่
ได้ ได้ ได้
ไผให้ CEO มานั่งอยู่แนวนี่
ยังวะ <laughs> CEO ขี้เกียจ โอ้ คักแท้วะ
คือ
โอ้ มีเสียงหล่อ นี่ละโลด ยายจะแล่นไปข้างหน้าบ่ทันวะ
เดี๋ยวถ่ายอยู่นี่ เดี๋ยว
เออ วนไม้เขียวดีกว่า
พูดไป เดี๋ยวโง่ไปทางบน หยุด หยุด สต็อปไปก่อน ซ่อมไว้ สิมาสานต่อ เออ สิมาเป็น CEO แล้ว
มาแม่ เข้าเฮือนแม่ มาเฮือนจ้ะแม่
คือ
ได้ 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 นี่แหละมันคัก โอ้ คือ
โอ้ย คือตัวนี้ได้อยู่ตัวนี้ CEO
แน่นอนดีๆ วะ CEO ขี้เกียจ ตาย
คือพวกบ่ตี
เอ้า
เหยียบท่อน้ำกูเด้อ
ระดับ CEO เนาะ CEO ขี้เกียจ โอ้โห
โอ้โห คือตัวนี้
คือ
ได้อยู่ตัวนี้ แม่นบ่
ได้ ได้ ได้
ไผให้ CEO มานั่งอยู่แนวนี่
ยังวะ <laughs> CEO ขี้เกียจ โอ้ คักแท้วะ
คือ
โอ้ มีเสียงหล่อ นี่ละโลด ยายจะแล่นไปข้างหน้าบ่ทันวะ
เดี๋ยวถ่ายอยู่นี่ เดี๋ยว
เออ วนไม้เขียวดีกว่า
พูดไป เดี๋ยวโง่ไปทางบน หยุด หยุด สต็อปไปก่อน